วันนี้นะคะวันที่ 23 เดือน 12 นะคะ 2567 นะคะ ก็คือ ปลายปี เกือบสิ้นปีแล้วค่ะคือประมาณไม่กี่วันก็คงจะสิ้นปีนะคะ 2567 นะคะ วันนี้แอดมินนะคะแอดมินก็มาอัปเดตงานนะคะ วันนี้ก็คือมาเก็บงานที่บ้านลพบุรี มาเก็บงานที่บ้านลพบุรีนะคะ ข้อแรกเลย พื้นที่นะคะ พื้นที่ข้างล่างอันนี้ ปลูกกล้วยเกษตรผสมผสานนะคะ ใส่ส้มโอ ใส่มะนาว ใส่มะกรูด มะพร้าว ขนุน มะละกอ แล้วก็ ไม้ไผ่นะคะ ไผ่นะคะ ทั้งใช้ลำแล้วก็กินหน่อนะคะ และสะเดาสะเดาเบาสะเดาที่สะเดาแบบไม่ขมนะคะ ก็นะคะแอดมินก็นะคะ ระยะเวลาในการทำงานที่นี่นะคะ ของที่นี่บ้านลพบุรีนะคะ ที่มันเป็นใช้เป็นพื้นที่ปลูกเกษตรผสมผสานนะคะมีต้นชมพู่ใหญ่ 2-3 ต้นนะคะ รอบๆแล้วก็มะขามป้อมยักษ์เนาะ เก็บงานก็ทันเวลานะคะ ในพื้นที่ประมาณ3 ไร่กว่า ก็แอดมินก็ทำการเก็บงานโดยการถากถางแล้วก็นะคะ ข้างล่างนะก็ถากถางนะคะ จะมีกระเหลี่ยต้นกล้วยและหวีกล้วยนะคะ เป็นหลักนะคะ แล้วก็ปลูก พืชแซม แล้วก็มั่งไม้ประดงประดับนะคะ ก็ใส่เต็มพื้นที่นะคะ เต็มพื้นที่ไป อันนี้น้องคนงานนะคะเดินมา <laughs> น้องคนงานก็เดินมา เขาจะอยู่เป็นแบบเขาเรียกว่าดูแล พื้นที่ทั่วไป สวัสดีค่ะ <laughs> ครับ น้องเขาพูดไม่ได้เขาเป็นใบนะคะ อันนี้ก็ ครับ เป็นใบ อันนี้ค่ะแอดมินก็จะมาถ่ายนะคะ ถ่ายอันนี้ให้น้ำขนุนนะคะ พร้อม ทำเป็นแอ่งน้ำนะคะอ่างเก็บน้ำเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ เป็นพวกเรียกว่าขนุนไม้ขนุนนะคะ ไม้ขนุน ลูกดกมากปีนี้ดกมากนะคะ เป็นสี เนี้ยจะเป็นสีแดงนะคะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเกษตร กิ่งพันธุ์เกษตรนะคะ ทางเกษตร ที่ซื้อมาจากกรุงเทพนะคะ ค่อนข้างจะ แพงนะคะนี่ค่ะขนุนติดเต็มเลยปีนี้นะคะ ดกด้วยขึ้นไป รอบบ้านก็ค่อนข้างจะพอใจมากนะ ได้เดินป่าปลาเสร็จแล้วนะคะป่าปลา มันมีป่าปลาสองอย่างป่าปลาภูมิภาคนะคะ แล้วก็เป็นป่าปลาของชาวบ้าน ป่าปลาหมู่บ้านนะคะ วันนี้แอดมินก็เดินป่าปลาหมู่บ้านเข้ามาใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในระยะเวลา10 กว่าวันที่มาอยู่ที่นี่นะคะ เพื่อความสะดวกสบาย ใช้งานง่ายแล้วก็คือประหยัด ป่าปลาของหมู่บ้านอ่ะประหยัดนะคะ หน่วยไฟหน่วยประปาน่ะประหยัดประปาภูมิภาคจะแพงนะคะแอดมินก็เลยใช้เป็นทางเลือกใช้ทั้งสองทางนะทั้งภูมิภาคแล้วก็ของหมู่บ้านนะคะประปานะคะ บ้านนี้ก็คือ มันเป็นบ้านไม้แอดมินพอใจเลยเป็นบ้านไม้นะคะ บ้านไม้ที่มันสร้างไว้นานแล้วนะคะ สร้างไว้เฉลี่ยนะปลาราวๆประมาณ40 ปีกว่า40 ปีขึ้นไปน่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าจำคร่าวๆนะคะ ก็เมื่อก่อนบ้านมันต่ำแล้วก็ยกขึ้นสูงเพราะเท่าถนนแล้วนะคะ เห็นจะมีพื้นข้างล่างเป็นระนาบเห็นไหมพื้นข้างล่างนี่ก็คือยกสูงมาจากปกติเดิมนะคะ ประมาณ2 เมตรกว่า ให้มันเท่าถนนนะคะ เพราะอันนี้คือพื้นที่เดิมเขาจะประมาณนี้นะคะ รอบๆบ้านก็ค่อนข้างจะพอใจมากเนาะ บ้านสมบูรณ์แล้วนะคะ บ้านเสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็กำจัดปลวก ไปถือว่า เราใช้ไม้เนี้ยแข็งนะคะ ในการสร้างบ้านทีนี้ไม้ที่มันชำรุดหรือพวก มันมีเก่าพวกไม้เก่าๆหรือไม้ค่อนข้างจะ ไม่พอใจหรือ ไม่สบายตาเราก็เสริมเหล็กเข้าไปนะคะ เสริมเหล็กเข้าไปแล้วนะคะนี่พอใจบ้านละบ้านนี้คือ โอเคมากนะบ้านนี้คือครึ่งตึกครึ่งไม้เป็นบ้านที่ต่อไปเป็นบ้านไม้นะคะค่อนข้างจะหายากเก็บต่อไปจะเป็นเหล็กส่วนใหญ่นะแอดมินก็เลย ไม่สร้างใหม่บ้านลพบุรีไม่สร้างใหม่ได้น้ำได้ไฟได้บ้านโอเคพื้นที่รอบๆบ้าน ปลูกของกินนะคะ เป็นเชิงเกษตรผสมผสานนะคะ แล้วก็ เก็บไว้ ทั้งกินและใช้งานนะคะ เมื่อวานแอดมินก็ไปตัดไม้ไผ่นะไปทำรั้วหน้าบ้านเล็กๆนะกันหมามันเป็นแบบ หมาชาวบ้าน <laughs> จะชอบแวะเวียนมาเที่ยวเล่นหน้าบ้านนะคะอันนี้ต้นขนุน ต้นมะพร้าวนะคะ ชอบมาเที่ยวเล่นหน้าบ้านนะคะแอดมินก็เลยตัด กิ่งไม้ไผ่นะคะกิ่งไม้ไผ่เดี๋ยวให้พาไปดูเนาะไม้ไผ่ ลากไปประไว้นะคะ ก็พอใจมากเลยนะ ว่ามันกันหมาได้ด้วย เพราะหมาไม่ชอบ คือโดยรวมนะนิสัยสุนัขอะพูดแบบ คำศัพท์เชิงวิชาการอะนิสัยสุนัขไม่ชอบพื้นที่รก อันนี้แอดทางเลยนะคะตัดต้นกล้วยยาวทิ้งแล้วจะมีเหลือบ้างที่มันคาเคลียร์นะเคลียร์ค้างอยู่ จะลงกล้วยพันเตี้ยนะคะ ที่ดูแลง่ายพันเตี้ยนะคะ เป็นกล้วยพันธุ์ดีหน่อยนะคะเดี๋ยวหน้าฝนจะมาลงกล้วยใหม่ อันนี้คือตัดกล้วยเก่าออก อันนี้ต้นชมพู่โบราณนะคะโบราณเลยแหละ ดูมีนกเป็ดน้ำ อันนี้เป็นสระเก่าแก่นะคะสระเก่าแก่ที่มันลึกมากนะสระน้ำเชิง เราใช้แมคโครขุดลอก2 ครั้งแมคโครเนี่ยจะเป็นแมคโคร2 ชั้นในการลงไปเนี่ยค่อนข้างจะลึกนะคะสระน้ำโบราณ มันเป็นสระเก่าแก่ที่เป็นสระเดิมอยู่แล้วทีนี้ แล้วก็ ทางเราแหละหมายถึงทางครอบครัวเขามาสร้างเพิ่มหมายถึงขุดเพิ่มนะคะมันเป็นรูปแบบ เป็นแอ่งเล็กๆแต่ว่ามันลึกมากนะคะตรงนี้ก็คือพอใจนะคะว่าเก็บน้ำได้ดี เก็บน้ำใช้งานได้นะคะช่วงที่จะทำเกษตรนี่ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะมีน้ำใช้ทั้งปีเนาะ อันนี้เป็นลักษณะ เกษตรผสมผสานได้เลย อันนี้ต้นชมพู่นะคะ โบราณ ใหญ่มาก2ต้นนะคะแอดมินตัดทิ้งไปมั่งนะคะ กิ่งนะตัดกิ่งไปบ้างแล้วตัดทิ้งไปเลยนะคะเพราะมันเกะกะ ไม้ไผ่ ไม้นี่เป็นไม้ไผ่เป็นไผ่กินโหนนะคะเขาเรียกว่า ทางราชการก็ให้มาปลูก2กอนะคะ ก็ขยายดีนะคะ เขาเรียกอะไรอะไผ่เบาอะที่กินหน่อนะคะ กินหน่อไม้อะนะคะ ไผ่เบา แต่ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ต้นมันเล็ก ออกดอกทั้งปีนะคะ แต่ว่านี่ไม่ได้รดน้ำก็ไม่ได้ออกดอกนะคะ นี่ก็คือเป็นลักษณะว่าปลูกทิ้ง แอดมินก็ตัดตัวนี้แหละตัดกิ่งมันไม่มีหนามนะคะตัดกิ่งแล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ ไป ปากทางเข้าการสุนัขได้ สุนัขไม่ชอบพื้นที่รกๆนะคะ ที่มีอะไรเกะกะปุ๊บเขาจะหลบนิสัยของสุนัขก็เป็นอย่างหนึ่งเป็นอย่างอีกอย่างหนึ่งเนาะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังรูนู้นมุมนู้นนะคะ จะเป็นไม้ไผ่ใช้ลำนะคะ ไผ่ ลำยาวใหญ่ไม่มีหนาม เขาเรียกไผ่อะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าซื้อมาจากกรุงเทพพันนะคะ อันนี้มีหลายกอนะคะ แต่ว่า ทำการ มาเลี้ยงกันอยู่ 2-3 กอนะคะ ตรงนี้ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ให้เหลือกอเดียว เพราะมัน กินเนื้อที่เยอะนะคะ ไผ่นี้สูง สูงมากนะคะและตรงนู้นก็ติดลำคลองนะคะลำคลองแอดมินก็ถากถางแล้วโล่งเลยตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะสบายใจเลยว่า มาชุดนี้ได้งานเยอะนะคะ งานเยอะนี่คือบ้านลพบุรี ตัวนี้ก็คือเป็นสะพานลง นี่ก่อนมันมีศาลาเล็กๆตัวนี้นะแต่มันรื้อไปแล้วนะคะ อันนี้คือ เป็นทางลงเป็นทำด้วยปูนก็สบายใจหน่อยมันจะทนทานไม่ผุนะคะ ทางลงไป ก็นะคะ มาชุดนี้นะคะ ประมาณ10 กว่าวันนะคะแอดมินก็ค่อนข้างจะ เก็บงานนะคะรวบรับงานรวบรัดงานนะคะ ให้อยู่ในรูปในร่างนะคะ ที่ว่าไม่ต้องดูแลมากมายระยะยาวๆนะคะ เพราะ โครงสร้างบ้านก็ ระบบไฟระบบน้ำระบบโครงสร้างก็เสร็จสมบูรณ์ ค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะแล้วมากด้วยนะคะ เพราะเสริมเหล็กอันไหนไม่ผ่านตานะคะ เนื้อไม้เก่าไม่ผ่านตาก็เสริมเหล็กเข้าไปหมดแล้วนะคะ ก็สบายใจ ได้บ้านพักผ่อนอาศัยนะคะ บ้านต่างจังหวัดลพบุรี พร้อมกับเนื้อที่รอบๆบ้านเป็น เกษตรผสมผสานนะคะ ก็พอใจตรงนี้มากนะคะ ก็นะคะบันทึกไว้นะคะ นี่คือขั้นตอนการเก็บงานปลายปี 2567 เดือนธันวาคม วันที่ 23 นะ 23 นะคะเพราะปกตินะคะแอดมินจะสำรวจนะคะ เพราะบ้านคือมีสองหลังสามหลังน่าจะกรุงเทพด้วยนะคะแอดมินก็จะค่อยๆสำรวจแต่ละที่นะคะว่ามันมี จุดไหนชำรุดบ้างนะคะ จุดไหนชำรุดที่ไหนบ้างนะคะ ต้องดูแลซ่อมแซม แอดมินก็จะดูแลเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ให้มันอยู่ในช่วงที่ ไม่ต้องดูแลต่อช่วง ให้เป็นระยะเวลานานๆนะคะ อันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ กล่าวขอสวัสดีนะคะก็ ฝากขอบคุณที่แวะมาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ